ครับและสมบัติก็ได้มาจากภรรยาเขาครับเขาก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรหรอกครับ
ได้นะครับ อาจจะมีสัมผัสที่6ก็ได้ แต่ว่าผมดูตามดวงชะตาของน้องแล้วนะครับ น้องไม่ได้มี สัมผัส วันนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ ลักษณะโหงวเฮ้งของทนายท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นทนายที่รับ
ก็คือคุณชิงฉายเข่งเนี่ย มาพูดถึงไงอ่ะก็คือเขาก็ไม่ได้มีคนมีพลังอะไรหรอกครับเขาก็มีพวกอ่านตำรับตำราครับและสมบัติก็ได้มาจากภรรยาเขาครับเขาก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรหรอกครับ แล้วจากนี้ครับเขาเป็นหมอดูเพราะว่าเขาดูจากไอ้พวกปฏิทินวันเกิดแล้วเนี่ย แล้วก็อีกอย่างครับ จริงๆแค่เนี้ยก็คือไอ้คนที่ชอบมาเกาะกระแสครับ เกาะกระแสคือ ปกติอ่ะเขาก็จะแบบอยู่เฉยๆใช่ไหมคราวนี้พอเรื่องไงดังขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ถึงจุดดังแล้วอ่ะเขาก็จะมาเกาะกระแสครับ แล้วอย่างลุงหูเฮงก็ที่มาพูดตั้งเยอะเพราะว่าที่จริงเขาก็ไม่มีพลังอะไรหรอกครับเขาก็มาจากตำรับตำราหมดครับเขาก็ไม่ได้นั่งสมาธิด้วยครับ